สวัสดีค่ะ พวกเราDIDIxDADA ค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่กองถ่าย MV เพลง เฟรนลี่ หรือมีใจค่ะ พวกหนูจะพาทุกคนไปดูว่าบรรยากาศกองถ่ายมันเป็นยังไง แล้วก็ไปดูว่าพระเอก MV น่ารักแค่ไหน ไปกันเลย
เราเขาเป็นศิลปิน ดีใจจังที่ได้เจอศิลปิน ได้แค่3 เมตร
Hey guys, welcome to my YouTube channel. วันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่
อยากทำเหมือนยูทูบเบอร์ที่เขาปัดกล้องอะ
ได้อ่ะไป
คือ ลูก
วันนี้หนูตื่นกี่โมง
ตื่นตี 5:15
ตื่นเต้นไหมวันนี้ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เกือบอาบน้ำไม่ทัน แต่ต้องอาบเดี๋ยวพี่เขาอ่ะ เหนื่อยค่ะ สู้เพื่อทุกคน คอนเซ็ปต์
ชุดแรกเป็นยังไงบ้าง
นักเลี้ยงหมู นักเลี้ยงหมูนะคะ คือแบบว่าเอาหมูไปฆ่าแต่ลืม อันนี้น้องชื่ออะไรคะ น้องพิกกี้ แล้วก็มีดอกไม้ แล้วก็มีแบบ น้องผู้หญิง น้องแอนิเมะ แล้วด้านล่างก็เป็นนักเลี้ยงเป็ด
พี่คะ อันนี้ชื่อน้องมีใจค่ะ เพราะว่าเธอ friendly หรือมีใจเออ
อ๋อ นี่น้องเฟรนลี่
อ๋อ อันนี้น้องมีใจ
ชื่อ
สวัสดีครับ กรณ์ครับ
อันนี้คุณมุกเหรอคะ
ผมไม่ขายขำครับ
ขายอะไรคะ
ขายกาแฟ
อย่าจับ
ห้ามจับ
เมื่อกี้มันตลกมากแต่ไม่มีใครอยู่เลยค่ะ อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
พี่มุกต้องมาอยู่ พี่มุกต้องมาอยู่ที่เดิม
รอบสองมันไม่ขำแล้ว
เดี๋ยวหนูขำไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่ามุกอะไรอ่ะ
จับตาใหม่ครับ
อันนี้ตั้งใจตลกปะเนี่ยเรา
ปลาเถอะตลกธรรมชาติครับ ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเป็นงานแรกของปอเลยที่ไม่ได้มากับวงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หวังว่าจะออกมาได้ดีครับ จะทำแบบนี้แค่ friendly หรือมีใจ
ไม่ดีไงจะดีแล้วใครจะดี
วันนี้
พี่ชื่ออะไรกันพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อผงไทยครับ
ผมไทยคืออะไร
ไม่ใช่พี่ขอโทษครับพี่ชื่อจีครับ
พี่มาทำอะไรคะวันนี้
มาถ่าย MV ให้น้องDIDIxDADA
พี่เล่นเป็นตัวละครอะไรคะ
เป็นตัวร้าย
ว้าวพี่แล้วพี่รู้สึกยังไงครับ อยากกลับบ้านยัง
ได้เพิ่งมา
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงกับการถ่าย MV ครั้งนี้ครับ
รู้สึกว่า
อะไรอ่ะ
ชอบให้เราแบบตื่นเต้นกันอ๋อก็ดีครับดีใจเพราะว่าก็ตามค่าย LIT Entertainment อยู่แล้ว
หนูก็ดีใจครับเพราะหนูก็ตามพี่ใน TikTok
งั้นหนูได้ยินว่าพี่ก็มีเพลงของตัวเองนะครับ
พี่ร้องได้เขาเลยเพลงพี่นะ
ผิดลิขสิทธิ์ครับ ได้เลยมาหนึ่งสองสาม
ดีไม่มีไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
อายุ ว้าว เลิศ
วันนี้เรามาทำอะไร
มาถ่าย MV ค่ะ ของเราไหม ไม่ใช่ของเราค่ะ ของDIDIxDADA นะคะ ตามด้วยนะคะ
นี่ของใครคะไม่ใช่ของหนู
ตามนั้นเลยแบบความจริง
พี่เขาเพิ่งตัดรูให้หนู ไม่งั้นหนูจะทำเฟรนลี่หรือมีใจไม่ได้
พี่เปิ้ลหนูมันจะดูออก
ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้ที่บ้านอะไรนะยายดา บ้านเราบ้านเดียวกันนะ บ้านเราบ้านเดียวกันนะดีดี้แต่อย่าเป็นนางร้ายมากได้ปะ
แต่บาร์บี้อยู่ห้องอะไรดาดา
ตอนนี้ดีดี้กำลังถ่าย photo booth อยู่นะคะ
ตื่นเต้นไหม
ดูเหมือน angel แล้วดีดี้ก็เป็น devil แบบรีบ
และฉันต้องรออีกนานไหม
ฮัลโหลครับโดนพี่ตี
ให้เราโพสเหมือนถ่ายรูปตู้สติ๊กเกอร์
พี่ตีบอกว่าตอนหนูทำดิฟคันขาหนูสั่น
ประมาณนี้ทำเพลงก่อน
ทำแบบนี้แค่ friendly หรือมีใจ จะเอายังไงช่วยบอกที เธอแค่ friendly หรือมีใจ ช่วยพูดชัดชัดๆสักทีได้ไหม รักรักฉันหรือจะกักกักฉันช่วยบอกกันดังดังสักที รักรักฉันหรือจะกักกักฉันช่วยบอกกันดังดังจะได้ไหม บอกสักทีได้ไหมจะคิดอะไรอย่าให้ต้องหวั่นไหวยิ่งใกล้เธอมากเท่าไรไม่รู้ทำไมยิ่งรู้สึกว่าห่างไกลทำให้ฉันเป็นคน สำคัญน่ะ คงไม่ได้คิดไปคนเดียวมั้งที่อยากได้ความชัดเจนฉันต้อง silence alright ทำไมต้องฉันมา take care ทำอย่างนี้มันไม่ fair เพลงรักที่เธอแชร์กล้าบอกแม้ว่ามันไม่เกี่ยวกับฉันเลย
จะอย่างนี้ก็งงดิ
ที่ทำแบบนี้ตลอดไม่น่าใช่แค่ friendly อยากได้ยินว่าเราชอบแก
จังหวะนี้ต้องพูดได้
อยากให้ลองถามใจตัวเองหน่อย
นี่เร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
เออ
ว้าว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการเรื่องจริงหันนิดา วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ดาว TikTok สุดฮอตพี่จีแล้วก็พี่กรณ์พ็อกซี่ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่กรณ์แนะนำตัวเลยค่ะ
เอโย Proxy สวัสดีครับปอน
ว้าวมีเอโยด้วยเหรอเอโยบ้างอ่ะเอโย
represent วงครับ
เอโยดีดาสวัสดีครับดีดีครับ
ทำท่าวงเลย
มี
ไม่คือตัวพีวันนี้มาถ่าย MV ครับผม เป็นเพลงแรกของ DIDIxDADA
เพลงชื่อ
ผมทำงานกับพี่ต่อมา10 ปี ไม่เคยเจอพี่ต่อดุเลย วันนี้เป็นวันแรกในชีวิตที่ได้เห็นพี่ต่อดุ
หนูนั่งเก้าอี้แป๊บเดียว
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นหนู
เพราะว่าหนูแบบดีที่เคยอย่างนี้หนูก็หันมองแล้วหนูหันทั้งตัวแล้วพี่เขาแบบ
แต่งไม่เสร็จสักที
แต่งไม่ได้แล้วเขาก็เลยบอกว่าหันมาด้านนี้ได้ไหมก็หันแล้วก็เข้าอีกหันมาด้านนี้ได้ไหมแล้วจากนั้นหนูก็หันอีกเขาบอกว่าหันมาด้านนี้ถ้าพี่จะไม่พูดแล้วอีกรอบแล้วนะ
โอ้ my god นี่คือสิ่งที่พี่ต่อพูดเหรอ
มีตอนก่อนเอาไว้เสร็จเติมปากให้หนูได้ไหมคะเติมปากพี่ต่อว่าเติมแล้วอย่าไปกินอะไรอีกนะ มันไม่จบไม่สิ้นสักที เมื่อกี้ดีดียังไง อันนี้ผม อันนี้เหรอคะ อันนี้ทำอย่างนี้เหรอคะหนูหยุดก่อน
หนูนั่งนิ่งๆพี่ทำไม่
เฉยให้พี่ทำก่อน
บอกว่าอะไรนะอ๋อขอน้ำแดงผสมยานอนหลับมาให้พี่ ผมสีม่วงด้านหนึ่งสีฟ้าด้านหนึ่ง
แล้วอดเล็บด้วย
แล้วก็สีม่วงด้านหนึ่งสีฟ้าด้านหนึ่งค่ะ
ของหนูฟ้าด้านหนึ่งแล้วก็ม่วงด้านหนึ่งอันเล็บหนูก็ฟ้าด้านหนึ่งม่วงด้านหนึ่ง
เอ๊ะหนูจะเต้นเพลงพระเอกนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะรับพระเอกมาเต้น แล้วหนูก็จะเพลงแรกของเพลงคือแอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้วแอปดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว
คุณผู้ชม
สุดจะฟังฟังเพลงดีก็เพลงดี ฟังฟังฟังมองที่ฉันได้เจอแค่มองตาก็รักแล้วมันเป็นไปได้ไง
เพราะว่าตอนแรก
จางจาง
มันก็ ตื่นเจอข้างข้างค่ะ เกิดวันนี้เกิด
สู้ๆฮะ
หนูไม่ได้ตั้งใจหลับคือหนูโฟกัสตามที่เขาบอกหนูก็เปิด
หลับไปเลยเลยว่าอย่าหลับหนูก็อ้าวหนูหลับไปตอนไหน
เออดูเหมือนกันหนูก็แบบต้องหาน้ำตาลก่อนแล้วก็อ้าว ทำไมถึงเราหลับแล้วไม่ง่วงซะหน่อย
คือหนูเห็นหลักฐานมันเต็มสองตาเลยค่ะทุกคน คือไม่มีข้อแก้ตัวหลักฐาน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่กองถ่าย เฟรนลี่หรือมีใจนะคะ แล้วเราก็จะมาสัมภาษณ์ทุกคนกันว่าเขา friendly หรือมีใจ พี่อาร์ตี้ friendly หรือมีใจ
friendly แล้วนะครับยังไม่อยากมีใคร
แล้วมีใจไหมคะ
ใจกับเราหรือเปล่า
เรามี
friendly หรือมีใจ ว้าว
ระหว่าง friendly หรือมีใจหนูเลือกอะไร
โอ้ ระหว่าง friendly กับมีใจพี่เลือกอะไรคะ ระหว่าง friendly กับมีใจพี่เลือกอะไรคะ
เลือก มีใจก็ได้ครับ เพราะว่าพี่จีน่าจะเลือก friendly ใช่ไหมครับ
ใช่
เราจะมาสัมภาษณ์นะวันดีค่ะวันนี้เราจะสัมภาษณ์ว่าพี่ friendly หรือมีใจ
มี friendly อันนี้แบบแฝดสองใช่ไหม เหมือนมีแฝด10อะตอนนี้ไปดูเบื้องหลังกันแล้วก็จะรู้
ว้าว
ไม่มีใคร get ไม่มีใครได้ TikTok
อย่าพูดว่าเราเป็นเพื่อนกัน
อุ้ยก็หายไป
เพื่อนกันไม่คุยกันทุกวัน
ตื้อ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 
ว่าฉันต้องรออีกนานไหม อยากให้ลองถามใจตัวเองหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันต้องคอยเธอทำแบบนี้แค่ หรือมีใจ จะเอายังไงช่วยบอกที
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Vlog BEHIND THE SCENES Debut Single แรกของพวกเราที่ชื่อว่า Friendly หรือมีใจค่ะ ขอบคุณพี่ๆทีมงานแล้วก็ LIT Entertainment แล้วก็พี่ผู้กำกับ แล้วก็
สไตลิสต์อะ
พี่สไตลิสต์แล้วก็พี่
ช่างแต่งหน้า
ช่างแต่งหน้าทำผม
แล้ว
ก็พี่ที่ทำ MV
แล้วก็ทำเพลง MV อ๋อแล้วก็พี่จีพี่กรณ์น้องถิงถิงน้องอิมมี่แล้วก็เพื่อนปิ่นด้วยนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณพี่ที่ทำน้ำอร่อยๆแล้วก็ฝรั่งพริกเกลือให้พวกหนูด้วยนะคะ
อ๋อแล้วขอบคุณพี่ดอยนะคะพี่มุกแล้วก็พี่เฟิร์นขอบคุณพ่อและแม่ที่พูดออกมา
ขอบคุณคุณย่า
คุณจะร้องไห้ออกมา Why you cry now? I'm crying. I wanna cry.
ขอบคุณคุณย่าที่คอย support หนูตลอด สุดท้ายนี้ก็ขอฝากพวกเรา DIDI แล้วก็ดาด้าแล้วก็เพลงของเรา
เฟรนลี่หรือมีใจนะคะดูได้ทางช่อง YouTube LIT Entertainment แล้วก็ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะคะ
อย่าลืมไปเล่น challenge ของพวกเราใน TikTok นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งด้วยนะคะ วันนี้เราไปก่อน บ๊ายบายครับ
ตบมือให้ เอาผมตบมือให้ตัวเองครับ ก็รู้สึกอย่างแรกครับรู้สึก อิ่มครับเพราะว่าที่นี่นะครับใช่มีข้าวขาหมู
ใช่
ไข่ข้นนะครับบางทีเยอะมากนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ลงมาตรงหน้ากองครับก็จะมีรุ่นพี่ถามว่ากินได้ไหมจ้าหนุ่ม ตลอดเวลาเลยครับก็รู้สึกอิ่มมากครับแล้วก็น้องๆตั้งใจกันมาก ถึงขนาดที่ แบบตัวเองล้าแล้วแต่พอแบบเสร็จขึ้นมา3 2 1 action ก็ลุกขึ้นมาเลยครับเก่งมากเลยทุกคนครับทีมทุกคนด้วยครับเก่งมาก
ก็รู้สึกตื่นเต้นตื้นตันใจครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้โอกาส มางานนี้นะครับ แล้วก็ happy ที่ได้เจอทุกคนวันนี้ครับแล้วก็เป็นแบบประสบการณ์ที่ดีเลย ที่แบบได้มาถ่าย MV ในฐานะแบบกรเราไม่ได้มากับวงอะไรเงี้ยครับก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ happy ครับทุกคนน่ารักมาก
ของจีเป็นเบอร์โทรเลยครับถ้าใครจะตาม
ตามเลยตามไปที่บ้าน
ได้เลย งั้นฝากเป็นเลขที่บ้านแล้วกันครับผมอยู่เอกมัย
โอเคได้ค่ะ
Instagram SGSUPAT ครับ
อยู่กับพี่จี
เพราะว่าตอนจบจริงๆเป็นเรื่องผี
อ๋อตอนจบก็คือจริงๆเรา spoil อ๋อไม่ spoil ฝากวง Proxy ก่อนละกันครับ ก็ search ได้ทุกโซเชียลมีเดียนะครับ Proxy Official ครับ แล้วก็ Instagram ของกรเองก็เป็นกร.proxy ครับ ฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝาก DIDIxDADA นะครับ ซิงเกิลที่ชื่อว่า
เพื่อนเล่นมีใจ
เย้